เห็นป่ะเนี่ยผมกดจากตรงนี้เลยเนี่ยประตูออกเห็นป่ะแล้วมันเป็นบลูทูธกล่องข้างบนอ่ะมันเป็นตัวรับสัญญาณ เหมือนไอ้เนี่ยเหมือน
อ๋องี้ถ้าหมดก็
ก็เปลี่ยนถ่านเนี่ย
แต่ถ้าเรากดจากข้างรถอันนั้นใช้ไฟรถปกติ
ได้ ได้เหมือนเดิมหมดเลย
อ๋อ
คืออันเนี้ยมันอันเนี้ยกับไอ้กล่องที่เมื่อกี้ใส่ข้างหน้ากล่องมันรับสัญญาณบลูทูธแน่ๆ อ่ะเดี๋ยวผมไปใส่นี้ก่อน Toyota Alphard นะครับ พี่เขาซื้อสวิตช์มาให้เราใส่นะ เป็นสวิตช์เปิดประตูจากข้างในชุดเขามีอย่างนี้ครับมีชิ้นบนชิ้นล่างนี่มีสวิตช์ให้กดนะครับแล้วก็จะมีกล่อง ผมก็เอ๊ะเราจะต้องลากสายไฟไหมรู้สึกว่าจะเป็นบลูทูธ นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะตัวเนี้ยเห็นไหมเวลาใส่เข้าไปก็มีน็อตล็อกอยู่ เอ้ยไม่มีน็อตล็อกโทษทีมีตัวกันตัวกันถ่านอะให้เขายังไม่ทำงานอันเนี้ย น่าจะเข้าไปอย่างนี้ นี่ เนี่ยไม่ยาก ดึงออกได้เลยนี่ เนี่ยเอามือเอามือจับนะครับมือจับดึงนิดนึงแล้วก็เอาพลาสติกกระแทงเข้าไป หลุดแล้วชิ้นเนี้ยมันก็แค่กดเข้าไปอย่างนี้ เนี่ยกดเข้าไปก็อยู่เลยแต่ว่าเดี๋ยวผมยังไม่ใส่ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองก่อนมันน่าจะต้อง test ก่อนเขาให้มาสี่ชิ้นนะครับชิ้นบนสองชิ้นล่างสองเพราะฉะนั้นชิ้นล่างเนี่ยเราเราจะสามารถใส่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะชิ้นล่างกัน นี่นะ เห็นไหมออกแล้ว นี่ นะครับส่วนชิ้นบนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใส่ ปัญหาอยู่ที่อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้เขาบอกว่าเราจะต้องใส่จากบนนี้ นะเดี๋ยวผมจะถอดชิ้นนี้ก่อน เนี่ยครับเราต้องถอดชิ้นนี้ลงผมไม่ดูคู่มือแล้วเห็นมันเป็นกิฟต์นะเดี๋ยวผมจะลองแกะดู กิฟต์มันแกะจากตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเงี้ยง ตรงนี้จะเป็นเงี้ยงแล้วนี้จะเป็นกิฟต์เหมือนมันดึงลงแล้วก็สไลด์ไปข้างหน้านะครับ อ่าหลุดละ หลุดละหลุดละหลุดละ อ่าออกละ แม่มันนึกจะออกมันก็ออก มาเรามาดูกันว่าเราจะแกะอะไรยังไงตรงไหนนะ โหแต่สายมันตึงอะ เดี๋ยวเราถอดปลั๊กอันนี้ออกครับเป็นปลั๊กตัว Y แล้วใส่คืนอันนี้เลย นี่ครับ เราก็เอาปลั๊กอันนี้ใส่เขาเป็นปลั๊กตัว Y นะครับแต่ผมว่าไม่แน่ใจว่าเราจะต้องจูนอะไรกล่องมันหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองเสียบดูก่อนนะ เราอาจจะต้องแบบว่าเปิดมาแล้วลองดูก่อนอ่ะไว้อย่างนี้นะตัวกล่องเขาจะมีปุ่มตรงนี้ด้วยผมไม่รู้ไว้ทำอะไร เดี๋ยวผมลองสวิตช์ก่อน อันนี้คือสวิตช์ที่เราจะใส่ข้างขวานะครับ เดี๋ยวเราดึงอันนี้ออก นี่นะ ผมดึงออกแล้วนะเดี๋ยวผมลองกดดูนะ ได้ละประตูทำงานละ เห็นไหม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  ประตูหลังขวาทำงานละ ตกลงแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย ใส่เข้าไปได้เลย อ่ะกดเปิด นะ มาเรามาดูกันเออเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะดูอันนี้เราเก็บอันนี้ก่อน อันนี้เขาทำเขาทำมาอย่างนี้วางไว้ได้เลยครับไม่ต้องไปมัดไม่ต้องอะไรวางไว้อย่างเงี้ย เนี่ยวางไว้อย่างเงี้ยแล้วก็กดคืนเข้าไปครับเห็นไหมเห็นขาไหมแสบเข้าไปตรงนี้ก่อน นี่อย่างเงี้ยอ่าโอเค แน่นเปี้ยเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดอันนี้ดูนะจะลองสไลด์จากปุ่มเดิมดูนะ อ่าโอเคประตูหลังขวาใช้ได้ละ ทำงานละ อ่ะ มาเดี๋ยวเราจะเปิดจากอันนี้มันเป็นบลูทูธเชื่อผมดิมันต้องเป็นบลูทูธอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดดู นี่เห็นไหมมันเป็นบลูทูธ นี่ ใส่เข้าไปอย่างงี้
เป็นเป็นไร้สาย
ชึบนะ นี่ โอเคหมูข้างนู้นเราใส่สวิตช์ก็เสร็จละนี่นะแกะงี้นะ กดเข้าไปเอามือบีบอะพอมือบีบมันจะมีช่อง พอมีช่องปุ๊บเราอย่างนี้เลย หลุดแล้วเห็นไหม อ่ะใส่เข้าไปครับแค่นี้เอง นี้ มันจะมีขาเกี่ยวแล้วก็กดแค่นี้เองครับอยู่แล้วข้างล่างก็เหมือนกันบีบให้มันบีบให้มันมีช่องแล้วก็งัดออก